ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ รถใครเนาะคุ้นๆจังเลย รถใครปุ๊ รถใครคุ้นๆจังเลยเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวมีลำโพงข้างบนด้วยคุ้นจังเลย ใครมาใครมาใครมา ใครมา ทำไมมันรถคุ้นๆจังเลยเดี๋ยว
ทำไมถอยไปอย่างนั้น
น่าจะเอาลำโพงน่าจะเอาลำโพงลง
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องเจ้แม่น้องหนู
เฮ้ย
ใครมาเนาะทำไมถอยไปอย่างนั้นเนาะ
เดี๋ ยวโอ้ยคุณแม่ รู้แล้วว่ารถใคร
ไป
รถพี่อิสระมากับคุณแม่จินตนาเฮ้ย
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตยังครับ
เดี๋ยวขอตรวจบัตรด้วยค่ะขอตรวจบัตรด้วยครับพื้นที่ค่ะ
อ๋อเดินมา
ครับพื้นที่ โอ้ยใครนั่งมาด้วยใครนั่งมาด้วย สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะโอ้ยเป็นยังไง
ขออนุญาตยังครับขออนุญาตยังครับ
คุณ
ดูทุกท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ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 ลูกสวัสดีค่ะ
FC คนข้างในต้องตรวจก่อนนะฮะคนข้างใน <laughs> อ่ะแม่เชิญ
มาเข้าร่มค่ะ
เข้าร่มก่อนแม่แดดร้อนมากแดดร้อนมาก
แดดร้อนแดดร้อน
เหนียว
เมื่อคืนคุณอิสระไปนอนที่บ้านเหรอคะแม่
ไม่ทีแรกว่าจะให้ขึ้นไปนอนห้องอาจารย์แม็ก
อ๋อ โอ้ค่ะค่ะ
ไม่รู้จะตกใจอะไร
แม่เชิญนั่งแม่เชิญนั่งทานผลไม้ได้เด้อแม่เด้อ ผลไม้ไหว้
ถอดเสื้อถอดเสื้อ
จ้าจ้าแม่ถอดเสื้อก่อนแล้วนะคะ
อ้าวถอดเสื้อร้อน
FC ไม่ต้องเป็นห่วงเด้อ
มาหอดแล้วมาหอดแล้ว
นะ จ้า
เครื่องเสียงเพื่อนก็มาหอดแล้ว
โอ้
เครื่องเสียงมาประกาศบุญ
เห็นในไลฟ์สดเนาะบอกว่าไปรับคุณแม่
ใช่
ตอนแรกนึกว่าจะมาอยู่ที่จำปาดงเลย
เมื่อคืนนี้แม่ก็เลยบอกเพื่อนบอกว่าให้นอน
จ้า
ถ้าไม่นอนน่ะ
เออ
มันจะถึงอยู่ที่ตี 3คุณเนาะ
ปาด
ตี 3ตี 4 ขับทั้งวันทั้งคืน
เออ จ้าจ้า
แล้วเดี๋ยวตอนขับกลับอีก
ใช่ค่ะ
จ้า
ร่างกายคนเราเนี่ยเวลาจะพักผ่อน
เออ อ่ะแม่เออ
อย่าให้ง่วงจนเกินไป แล้วก็พัก
โอ้ดู
เต็มที่ค่ะแต่ถ้าง่วงเกินไป
มาแบบหล่อเลย มาแบบองค์ละเสื้อองค์ปู่เลยนะเนี่ย
ก็จะไม่ไหว
มันจะไม่ไหว ค่ะ
มา จะถ่ายหัวร้านนะเดี๋ยวป้าใหม่สารวันมันจะว่าเอา
ไม่ ยังไงมันก็ถ่ายติดอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
ไม่เออใช่
นอกจากว่าใส่วิก
แม่ถ้าป้าใหม่สารวันเห็นแล้วมันจะว่าเอา
โอ
อ๋อเหร้อ
ไม่เป็นไรก็เห็นทั่วโลกแล้วแหละตอนเนี้ย
เห็นทั่วโลกแล้ว
คงปิดไม่ทันแล้วล่ะ
ปิดไม่ทันแล้วแหละ
เอาพ่อใหญ่ไปไหน
พ่อใหญ่ไปซื้อของ
ไปซื้อของ
อ๋อ
ปิดไม่ทันแล้ว
ตามสีดำเชิญนั่งก่อนเชิญนั่งก่อนเดี๋ยวมีน้ำเดี๋ยวเอาน้ำเอาแม่เชิญนั่งก่อนเปิด
จะนั่ง
พัดลมเย็นๆ
ดูเด็กก่อน
ย่าไปไหนย่าไปกับ ลุงเหรอ
ย่าจะไปดูน้องหรือเปล่า
ไม่แน่
พอดีรำเสร็จ
อ๋อน้องจะมีลำ
ไม่พอดีรำเสร็จแล้วทีนี้ก็
รำเสร็จแล้วค่ะ
ย่าก็น่าจะไปดู
โอ้โห
ไปบ้านหรือไปอะไร
ทำบ้านสวยเด้อ
เพราะ โอ๊ะ
ฮะ เมื่อวานนะคะซื้อไปแล้ว
มาทำห้องน้ำให้ป้าไทยบ้านจากกับเสือ จ้ะ
ทำบ้านสวยทำบ้านสวย
จ้ะ จ้า
สรุปแล้วจะตั้งตรงไหน
ก็บอกพ่อใหญ่พลว่าตั้งตรงนี้
ตั้งตรงนี้ระวังฝนสาด
อืม ไม่
เออ
ไม่มีแล้วมั้งฝน
ไม่มีฝนแล้วแม่ช่วงเนี้ยหน้าหนาว
มันหนาวแล้วล่ะ
ก็โอเค
จ้ะหนาวแล้วไม่มีฝนแล้วนานแล้ว
อ๋อ
ลมหนาวมาแล้วแม่
ลมแรงแล้วแรงกว่าพัดลม
ไม่ลมจริงๆจริงลมมาจริงๆ
ใช่ใช่ มันฤดูจะเกี่ยวข้าวแล้ว
<laughs>
มันยังว่าอันแม่ไปนาน้ำอยู่นามันแห้งปีนี้น้ำขอนแก่นรู้สึกจะน้อย
เออ จ้ะ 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 คุณแม่ทานข้าวมายังคะ
ยังเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะมาฝากท้องแถวนี้
ยัง โอ
แล้วแม่ครัวไม่อยู่เหรอ
้ แม่ครัวก็ไปกับลุงช่างด้วย
ไม่เป็นไร
อ๋อ
จ้ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
เราออกครัวเองได้
รอแป๊บหนึ่ง
ได้ได้เพิ่งจะนั่นเอง
จ้ะ
เออยังไม่ถึงเที่ยงเลย
10 กว่าเอง ยังไม่ถึงเที่ยงเลย
อืมใช่
ต้อง
เออ
ต้องจุดนี้แหละแต่ว่าจะขยับอันนั้นออกมาหน่อย
พี่อิสระบอกทนได้ อืม
ขยับออกมาสักประมาณเดียวกันกับโต๊ะนี้
โอ้เครื่องเสียงตัวใหม่บอก
ไม่ ไปเหมา ร้านเขามา
โอ้
เออ
สวยมาก
สวยมากข้างบนอันนั้นอันหนึ่งบอก
เนาะ
นี่ค่ะน้ำ
โอ้ขอบคุณครับ
แม่ค้าน้ำค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเราต้องหาผู้ชายมาช่วยกันดิ
โอ้ย
โอ้
งานเยอะงานใหญ่งานใหญ่แม่ไม่ต้องห่วงเลย
โหงั้นก็ โทรสายด่วนเลยปุ๊
คงจะยกกับแอนสองคนไม่ได้หรอก
จิโก จิโกกับบ่าวมืด
อันนี้ อันนี้ต้อง
โทรด่วน
อันนี้ อันนี้ต้องออกมาก่อนเลยอันดับแรก
เดี๋ยวให้ปุ๊โทรด่วนเลย บอกว่าเครื่องเสียงมา ไม่ต้องให้ผู้ชายยก
ใช่
ใช่หลายคนต้องหลายคนด้วย
ใช่ค่ะ ผู้หญิงยกไม่ได้เดี๋ยวเคลื่อน
เออ
หลายคน
เออ
เอาจริงๆนี่เรื่องจริง
ด้วย
เออเนาะแม่เนาะ
เพราะว่าน่าจะ
<laughs> แม่ยิ้มแม่ยิ้มเลย
ปกติ ปกติไลฟ์ตรงนี้ตั้งตรงนี้
โอ้ไม่เห็นแม่นานเลยสวยเหมือนเดิมนะแม่นะคุณ
ใช่ค่ะ
หรือว่าจะ
แม่สวยเหมือนเดิมเนาะ
โอ้ยขอบคุณ
จ้ะ
ไม่ถ้า
จ้ะ
ค่ะ
หันหน้าไปทางนี้มันไม่มีบ้านคนเนาะ
เอ
วันนี้อิสระพาไลฟ์สดนั่งรถมา
คือมันได้หมดแต่ว่า
บ่
คุณแม่คุณแม่หน้าอิ่มบุญจังว่าสันบาโอ้
มันอยู่กับว่าย้อนแสงไม่ย้อนแสงแต่ถ้าเป็นคืน
เออแม่หน้าอิ่มบุญมากเลย
วันนี้ข่อยชีตัวลอยเหรอย่องข่อยมาตลอด
มันจะย้อนแสงหน่อยเพราะว่า
เออ
ทางเลย <laughs> ตั้งแต่ไลฟ์สดตั้งแต่กี่โมง
<laughs>
ชั่วโมงกว่าเนาะเปิ้นพา
เอ อ
ไลฟ์สด
คิดว่าน่าจะตั้งตรงนี้มากกว่า ตั้งหันหน้าไปทางนี้ เวลาเราเวลาที่ไลฟ์เนี่ยคือตั้งกล้องทางนี้เนาะ
ฮัลโหลหน่อยพี่อิสระเอาลำโพงมาให้ลุงดู
ตัวนี้อาศัยได้
อ่ะโทรด่วนโทรด่วนแล้วตอนนี้โทรด่วนแล้ว
บ้าง
ตัวสีขาวเนี่ยอาศัย
โทรด่วนผู้ช่วยมาช่วยยก
มาเลยนะ
ได้
แล้วตอนนี้
แป๊บเดียว
อืม
เพราะว่าถ้าตั้งตรงโน้นหันมาทางนี้มันจะไป รบกวน เด็กๆเขา เวลา เปิดเพลงเปิดอะไร <laughs> มันจะรบกวนไปทางโน้น้
โอ
เสียงไปทางโน้น
อืมจ้ะ
แต่ถ้าเราหันไปทางนี้เสียงไปทางนี้มันไม่มีบ้านคนอยู่แล้วใช่ปะ
โอ้จ้ะ
แกก็ทะลุไปห้วยน้ำเที่ยง
เออทะลุไปทางพี่
ห้วยน้ำเที่ยงไปเลย
อะไร
ไปทางนี้ก็ไม่มีบ้านคนใช่ไหม
ทะลุห้วยน้ำเที่ยงไปเลย
มันไม่ได้ยินหรอก
ไปทางไหนก็ไม่มีบ้าน
เออ
ใช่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 
คนนะเนาะ
เราก็ไม่ดังขนาดนั้นหรอ
อืม
ใช่ใช่
เปิด
เนี่ย
ใช่ใช่
อยู่
หรือว่าตั้งตรงนี้ดีกว่า
เนี่ย FC
ตั้งตรงนี้แล้วหันมาทางนี้
มาถึงแล้วนะคะ
ก็ได้
เนาะตั้งตรงนี้หันมาทางนี้
อืม
เสียงจะสะท้อนไหม
ต้องหาที่ตั้งดีๆนะ
ใช่แล้วก็
เดี๋ยวลุงแกก็คงจะจัดนั่นแหละ
ก็ถามพ่อใหญ่พลแล้วบอกว่าถ้าตั้งฝั่งนี้มาทางนี้พ่อใหญ่พลก็ว่าโอเค
อืม
แล้วติดไฟด้วยไงติดไฟ ไฟแสงสี
ไปแท็กซี่
เมื่อ เมื่อกี้กำลังจะพากันพายปุ๊ลุก
เอาไว้ให้ เอาไว้
ไปดู
เอาไว้เอาไว้
นี่ไงย่า
มาพอดีเลยเอ้าย่ามาแล้วย่ามาแล้ว
อ้าวย่าสวัสดี
นะครับ
โอ้
เอาไว้ให้สาวแอนเต้น
ย่าเร็วเร็วย่าเร็วเร็ว เร็วโอ้โห เอา
กอดเลย
แล้ว
กอดกันกอดกัน
กอดเลย
เอ้ยวินาทีเจอกันเอ๊ะเรายังไม่ได้กอดเลยเนาะ
มาเห็นตน ใช่
เอายังไม่ก่อน
เดี๋ยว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 
เอา slow slow slow
แม่เอาใหม่แม่
มี slow มา
แอน
ทำได้ทุกอย่างจริงเลย
เดี๋ยวย่าไม่ได้ไปนาที
เดี๋ยวไม่ได้
มาถึงนานหรือยัง
แป๊บเดียวเนี่ย
เนี่ยเพิ่งจะถึง
เมื่อถึงเมื่อกี้ค่ะย่าเกตแม่ถามหาว่าย่าไปสิเลย
เดียวแป๊บเดียว ก็ยังว่า
ไปทำความสะอาดด้านหน้า
เออคอยก็นึกว่าแต่ย่าจะไปข้างหนูพูน
นึกว่าไปกับลุง ไม่ได้ไป
นั่นแหละอืม
ไปทำความสะอาดเขาเชิญนั่งก่อนค่ะ
นึกว่าไปกับลุง
ไม่ได้ไป
ไม่แม่แกนั่งมานานแล้วแกขอยืดขาก่อน
ขอยืดขอยืดขอ
เออขอเดินยืดขาก่อน
ลุงบอกว่าทำกับให้นี่แหละให้ทำกับข้าวรอ
เออแกมาฝากท้องด้วยย่ามาฝากท้องคุณแม่มาฝากท้อง
โอ้โห ก็ยังบอกว่าฝากท้อง
จ้ะ
เสร็จแล้วทีนี้เนี่ย
เออ
เรื่องทำกับข้าวนี่ไม่ต้องห่วงหรอกมีอะไรเดี๋ยวจับใส่
<laughs>
แม่กลัว
แกงส้มก็ได้ ยาชิ
ได้ทุกอย่าง
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะสวัสดี
แกงส้ม